สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ รีวิว Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัว Mask Rider Kuuga ร่าง Amazing Mighty นะครับ ซึ่งเป็นสินค้า Limited Pre-Bandai ที่ต้องมีกล่องน้ำตาลในแบบนี้ด้วยนะครับ วางจำหน่ายเมื่อเดือน สาม กับเดือน สี่ ปี สองพันสิบเจ็ด ในราคา ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ เยนนะครับผม ในส่วนของหน้ากล่องนี้ตรงนี้จะเป็นตัว figure นะครับผม แล้วก็ชื่อนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นฉากแอคชั่นต่างๆนะครับ สำหรับตัวนี้ราคาในปัจจุบันสามารถอ้างอิงได้จากเว็บมันดาราเกะกับ auction dot yahoo dot jp นะครับผมที่ผมจะชอบใช้อ้างอิงราคาในปัจจุบันมากที่สุดนะครับสำหรับ playlist อื่นๆนะครับที่ผมเคยรีวิวไปสามารถเลือกดูกันได้เลยนะครับ รวมถึงรูปภาพนิ่งสามารถเลือกดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ตรง Description ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปชมกัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน ภายในกล่องนะครับจะมีคู่มือให้มานะครับผม ในส่วนของตัว figure นะครับผม ตัวนี้จะมีลักษณะเด่นนั่นก็คือการที่มีตัวเกราะเป็นสีดำด้านนะครับ รวมถึงสีชุดต่างๆ ก็จะเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับผม ในส่วนของตรงเกราะเนี่ยมันจะมีแถบสีทองด้วยนะครับ ซึ่งตัดกันอย่างลงตัวเลย รายละเอียดตรงเข็มขัดก็ทำออกมาได้สวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วตามเกราะต่างๆก็จะมีเป็นตัวอักขระต่างๆตามภาษาคูกะนะครับผม แล้วก็ใต้ฝ่าเท้าก็จะมีรายละเอียดด้วยนะครับ ตรงส่วนของด้านหลังนะครับผม ในส่วนของจุดขยับนะครับ เริ่มจากตรงส่วนหัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นบอลจอยนะครับ จะสามารถขยับได้อย่างอิสระนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของมุมก้มนะครับ ก็จะก้มได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มุมเงยครับผม แล้วก็ข้อต่อระหว่างตรงช่วงต้นแขนกับลำตัวนะครับ ผมจะสามารถโยกอย่างนี้ได้ก่อนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแบบบอลจอยนะครับ จะสามารถขยับได้อย่างอิสระอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ไปทางด้านข้างได้ด้วยนะครับ ส่วนของเกราะเนี่ยสามารถดึงลงมาได้ขนาดนี้ แล้วก็ขยับตรงส่วนนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นตรงนี้จะเป็นบอลจอยนะครับ ต้นแขนนะครับผมสามารถหมุนได้นะครับ ข้อศอกนะครับ ก็จะงอได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนของมือจะสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็สามารถขยับขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับผม ข้อต่อตรงส่วนนี้จะเป็นลักษณะครึ่งวงกลม แล้วใช้คล้ายๆน็อตยึดนะครับผม เวลาเราจะขยับเนี่ยเราจะต้องสังเกตตรงรอยข้อต่อดูด้วยนะครับ ในส่วนของลำตัวนะครับผม มุมก้มครับจะก้มได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็เงยนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยครับผม ตรงชิ้นส่วนตรงเกราะตรงนี้จะเป็นคนละส่วนกับตรงสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถหมุนไปมาได้ด้วยนะครับ ส่วนของเข็มขัดพอจะขยับนิดนึงได้นะครับ ต่อมานะครับ ช่วงต้นขาครับผมจะสามารถยกได้ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ไปทางด้านหลังได้นิดนึงนะครับ ไปทางด้านข้างนะครับผม แล้วก็สามารถหมุนได้ด้วย ตรงเข่านะครับ จะงอได้เต็มที่ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ ตรงเท้านะครับ ตรงนี้จะหมุนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดันขึ้นได้ กดลงได้แบบนี้นะครับ แล้วเอียงเข้าด้านในนะครับ เอียงออก ส่วนของปลายรองเท้าส่วนนี้สามารถดันขึ้นได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงข้อเท้าตรงเกราะส่วนนี้จะสามารถขยับไปมาได้ด้วยนะครับผมในส่วนของมือเปลี่ยนที่ให้มาเพิ่มเติมนะครับผมจะมีทั้งหมดสี่คู่กับอีกหนึ่งข้างนะครับผมโดยสรุปสำหรับความคิดเห็นของผมต่อตัวนี้นะครับผมในเรื่องการลงสีถือว่าทำออกมาได้สวยเลยนะครับโดยส่วนตัวของผมเนี่ยจะชอบลักษณะที่เป็นสีดำแล้วมีสีทองต่างๆคอยตัดด้วยนะครับผมรายละเอียดต่างๆถือว่าทำออกมาได้สวยเลยนะครับแม้กระทั่งส่วนที่เป็นเกราะที่ผมบอกว่าเป็นคนละส่วนกับเกราะตรงช่วงนี้ด้วยนะครับผมก็จะมีอักขระต่างๆด้วยนะครับ นี่นะครับรายละเอียดถือว่าทำออกมาได้สวยเลยทีเดียวครับผมจุดที่จะต้องระวังนั่นก็คือในเรื่องของเข่าตรงส่วนนี้นะครับผมถ้าเราทำหล่นหรือล้มบ่อยๆอาจจะทำให้เข่าบิ่นหักได้ง่ายนะครับแล้วก็จุดที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงส่วนของสีทองเนี้ยครับมันจะมีความไวต่อแสงนะครับผมจะทำให้ซีดได้ไวมากขึ้นนะครับถ้าเราโดนแสงตรงๆบ่อยๆนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของของที่ให้มาภายในกล่องนะครับผมก็จะมีแต่ตัวมือนะครับ ในราคาปัจจุบันอาจจะทำให้ค่อนข้างคิดหนักนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่ชอบสไตล์การรีวิวผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ